สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเอ่อ <laughs> มีคนหาแบบค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเอ่อการที่ว่าเรารายงานแจ้ง บุคคลต่างด้าวพักอาศัยสำหรับเจ้าบ้านและเจ้าของบ้านนะจ๊ะ เขาก็จะมีแบบฟอร์มมานี่ตมสามศูนย์จ้ะ ของตมโดยตรงจ้ะ ก็คือเราต้องเขียน รายละเอียดทุกอย่างลงในนี่ แล้วหน้าหลัง เห็นหลังนี่ ก็ จะเขียนชื่อต่างชาติลงจ้ะ แล้วก็จะมี ชื่อ สัญชาติ หนังสือเดินทางจ้ะ เดินเข้าวันไหน ประเภทวีซ่าอะไรจ้ะ ก็กำหนดครบวีซ่าวันไหน แล้วก็ช่องทางเข้า เข้าจะตรงไหนจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ประมาณนี้ เห็นไหม หรือว่ามันกราฟหัวก็ไม่รู้จ้ะ เราต้อง เราจำเป็นต้องแจ้งทุกครั้งที่เราไป อ่า เอาต่างชาติมาบ้านจ้ะ ถ้าสมมุติว่าอ้อเดินทางไปพัทยา ไปเที่ยวพัทยา เจ้าของบ้าน เจ้าของห้อง มันคือหน้าที่ของเขาจ้ะ เขาแค่ขอพาสปอร์ตแฟนไป แล้วก็ไปแจ้งตมเองจ้ะ แล้วก็ขอไปว่า เราก็ต้องขอใบเขากลับมาด้วยว่า คุณได้ไปแจ้งแล้ว เราจะได้แบบ เออ โอเค อ่า ถ้าเขาไม่แจ้งเนี่ย เราจะผิดกฎหมายจ้ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่า ถ้าเราไม่ไปแจ้ง เรามีธุระที่จะไปตมเขาจะถามเลยคุณได้มาแจ้งไหม มันจะมีปัญหามากเลยจ้ะ สำหรับคนที่แบบไม่เคยเลยอะไรประมาณเนี้ย คือไม่เคยรู้เรื่อง ไม่เคยเลย ก็ อ่า <laughs> ถ้าไม่มีปัญหาอะไร มันจะ มันจะไม่มีอะไรเลยจ้ะ ถ้าเกิดมีปัญหาที่เราต้องไปหาตมน่ะ มันก็ ถ้าเกิดเจอคนยากมันก็ยากจ้ะ เจอคนง่ายก็ง่ายเลยจ้ะ เขาผิดกฎหมาย เขาเรียกเองเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยจ้ะ ก็จะมี ของอ้อก็จะเขียนนะจ๊ะ วันที่ อ้อเขียนวันที่สิบเอ็ดเนาะ ชื่อนามสกุล แล้วก็อายุประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวอ้อจะให้ดูข้างในอีกรอบนึง เพราะว่า เอ่อ มันมองกำหัว ก็ด้านหลังนี่ก็ ยังไม่ได้กรอก รอฝรั่งมา ยังไม่มาเลยจ้ะ เดี๋ยวอ้อจะให้ดูด้านหลังเนาะ นี่จ้าหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เนาะ แบบการแจ้งคนต่างด้าวเข้าพักอาศัยสำหรับเจ้าบ้าน เจ้าของ หรือผู้ครอบครองและเคหสถานเหมือนคอนโด เป็นห้องพักของเช่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เป็นตมสามศูนย์จ้ะ เขียนที่ ที่ตมสระแก้วเนาะ แล้วก็วันที่ ที่เราเขียนนะจ๊ะ เรียนพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเข้าเมืองพนักงานท้องที่ ที่ตมสำหรับที่เราจะไปแจ้งเนาะ แล้วก็ใส่ชื่อเราเข้าไปอายุ สัญชาติ บ้านเลขที่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเป็นชั่วคราวซึ่งที่อยู่บ้านเลขที่อะไรก็บ้านที่ที่เราอยู่จ้ะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อ ลงชื่อตรงนี้จ้ะ สำหรับคนที่ เอ่อ เป็นเจ้าบ้านเนาะ ลายเซ็น หมายเหตุ แจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่คนต่างด้าวเข้าพักอาศัยเนี่ยเขาก็จะมีให้จ้ะ ภาษาอังกฤษ ถ้าใครมีแฟนก็เอ่อแคปไปให้อ่านเลยจ้ะ เป็นกฎหมายเนาะ ในเขตกรุงเทพมหานครให้แจ้งตม.กองคนเข้าเมืองเนาะ ข้อสาม ต่างต่างต่างจังหวัดให้แจ้ง ต่อตรวจตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่อาศัยหากไม่ได้แจ้งต่อพนักงานเจ้าท้องที่ อ่าอะอะไรนะ หากไม่มีจะให้แจ้งพนักงานตำรวจท้องที่ อ๋อ ไม่ให้ ถ้าไม่มีให้ไปแจ้งที่โรงพัก ได้ใช่ไหม <laughs> อ๋ออ่านผิดไหม เดี๋ยวอ๋อค้างเอาไว้เนาะ เนี่ย คือหมายเหตุเขาให้มาจ้ะ ก็ ใบ อันนี้สำหรับ อ่า อันนี้สำหรับพนักงานเลยจ้ะ ผู้รับแจ้ง เขาก็จะ เขาก็จะ อ่า ตัดตรงนี้ ให้เรากลับมาจ้ะ ให้เรากลับมาว่าเรา อ่า ได้แจ้งแล้ว เออ มาดูหน้านี้กันจ้ะ หน้านี้เป็นไง นี่จ้ะ ลำดับที่คนที่หนึ่ง ชื่อต่างด้าว ก็ใส่ชื่อไปจ้ะ สัญชาติ ฟินแลนด์ อำเภอพาสปอร์ต วันที่เดินทางเข้า ประเภทวีซ่า ครบกำหนดเท่าไหร่จ้ะ ครบกำหนดวีซ่าเนาะ ช่องทางเข้าก็ อ่า อ่า สนาม เอ่อ เครื่องบินเนาะ อ่า ช่องทางที่เข้าก็คือ อ่า สนามบินสุวรรณภูมิ บัตรเข้าเลขที่ก็บัตรไอ้นั่นจ้ะ ที่ อ่า เขาสแตมป์อะ ความเกี่ยวพันก็ ของอ้อก็จะเป็นสามีด้วยจ้ะ คลิปนี้ก็ทำสั้นๆเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องเนาะ ที่เอ่อยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจจ้ะ นี่จ้ะ ตม.อรัญอยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ข้าง
Minusta valokuva Lassikuvaa ei talosta.
โรงพัก อรัญจ้ะ แล้วก็ เราเข้ามาแจ้งตม.ตรงนี้แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ เนี่ยเสร็จแล้วเขาแนบมากับพาสแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย